สวัสดีครับพี่ออฟ
สวัสดีครับพี่เจน
วันนี้มีคำถามครับว่าการสมรสเท่าเทียมกันและการวางแผนทางการเงินของเพศที่หลากหลายเนี่ยเป็นยังไงอยากให้พี่ออฟช่วยให้คำตอบเหล่านี้กับเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับออฟธีรยุทธ์นะครับเป็นหนึ่งในทีมงานของ TheePlans ครับผม
สวัสดีครับผมเจนเตชินครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการเงิน
ครับพี่เจน
กับการสมรสที่เท่าเทียมกันกับเพศที่หลากหลายอยากให้พี่ออฟช่วยพูดคุยนำเสนอวิธีการวางแผนทางการเงินให้กับเพื่อนๆที่เป็นเพศที่หลากหลายให้ฟังหน่อย
จริงๆต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับทุกเพศก็คือการวางแผนทางการเงินมันต้องมีอยู่แล้ว
อืม
ครับผมไม่ได้จำเป็นว่าสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับเพศหญิงหรือเพศชายหรือว่ามีสมรสเท่าเทียมแล้วเนี่ยการวางแผนทางการเงินก็ยังไงก็ต้องเป็นเรื่องที่จำเป็นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคน
พูดถึงเนี่ยการสมรสเท่าเทียมกันเนี่ยอยากให้พี่ออฟช่วยอธิบายเรื่อง LGBTQ ให้หน่อยครับว่ามันเป็นยังไง L คืออะไร G คืออะไรประมาณนี้
ครับพี่เจนจริงๆต้องบอกว่าก่อนเราก็งงเหมือนกันเอ๊ะทำไมมันมีแบบหลายคำจังเลยจริงๆเขาก็จะมีนิยามอยู่ครับผมอย่างคำว่า
อืม ครับ
L L ก็คือ lesbian ก็คือผู้หญิงชอบผู้หญิงอะแหละเราก็เห็นได้ทั่วไปอยู่แล้ว
เป็นผู้หญิงสวยๆสวยๆรักกันชอบกัน่
ใช แต่ว่าเขาชอบกันแค่นั้นเองครับ
อ่า ต่อมา G
G นะครับ G ก็คือเกย์เกย์ก็คือผู้ชายกับผู้ชายชอบกัน
อ่า
แค่นั้นเองแต่จริงๆนิดนึงครับผมมันจะมีคือจริงๆอ่ะอ๋อก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันพอดีเพื่อนเขากลับมาจากอเมริกาพูดให้ฟังว่าเกย์เนี่ยจริงๆมันหมายรวมถึงทุกเพศเลยนะครับผมไม่ได้หมายความว่าแค่ผู้ชายกับผู้ชายชอบกันอ๋อก็เลยเพิ่ง get ว่าคำว่าเกย์เนี่ยก็คือทุกเพศ
LGB
B ก็คือ bisexual ชายเนี่ยเขาชอบทั้งผู้หญิงด้วยชอบทั้งผู้ชายด้วย
ที่
T ก็คือ transgender นะครับคนที่เกิดมาแล้วเพศเป็นแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ครับผมปัจจุบันเพศเขาเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นง่ายๆก็คือสาวสองที่แปลงเพศนะครับผม
อืม Q อะครับ
Q ก็คือ queer queer ก็คือไม่จำกัดเพศยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นอะไรประมาณนี้
อืม แล้วพูดถึงข้อกฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยพอมันมีมาปุ๊บทำให้เกิดยังไงขึ้นนะครับ
จริงๆก่อนหน้านี้ประเทศไทยก็มีการต่อสู้เรื่องสมรสเท่าเทียมมาสักพักเหมือนกันก่อนหน้านี้มันก็จะเกิดปัญหาที่ว่าถ้าเป็นสมรสของชายกับชายจริงๆก็สมรสได้แต่กฎหมายมันไม่ได้เอื้อใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันเอื้อแล้วเนี่ยก็จะได้สิทธิ์เหมือนผู้หญิงผู้ชายเลย
ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผู้ชายผู้ชายเขาแต่งงานอยู่ด้วยกันเนี่ยในทางพฤตินัยแต่ในทางนิตินัยลึกๆไปก็คือเขาจะไม่ได้มีแบบเหมือนกับผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกันที่แบบมีการจดทะเบียนใช่ไหม
ผม ใช่ยกตัวอย่างเช่นกรณีที่ผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานกันคนหนึ่งเป็นข้าราชการแต่อีกคนหนึ่งเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยครับผมคือเขาจะไม่ได้สิทธิ์เหมือนผู้หญิงกับผู้ชายเลย
ครับ ครับ อ๋อ
ก็คือสมมุติอีกฝ่ายหนึ่งป่วยแฟนเนี่ยครับผมสามารถเบิกสิทธิ์ข้าราชการได้ทุกอย่างเหมือนผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายกับผู้ชายที่แต่งงานกันอย่างเงี้ยสมัยก่อนก็คืออีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมผู้ชายก็จะไม่ได้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลอะไรทั้งสิ้น
อืม
แต่ว่า ตอนนี้ครับผมสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นแล้วก็อันนี้ก็จะได้สิทธิ์เหมือนคนปกติทั่วไปเลย
ได้สิทธิ์เหมือนเป็นสามีภรรยากัน
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อสิทธิค่ารักษาพยาบาลสิทธิ์ในเรื่องของมรดก
ใช่ทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมดเลย้
โอ แล้วการรับรองบุตรไหม
ทุกอย่างครับผมเหมือนกันหมด
ทุกอย่างก็ถือว่าเป็นเรื่องดีผมพูดในเชิงของคนที่แต่งงานมีลูกผมก็จะมีการวางแผนครอบครัวมีการวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายลูกถามในมุมของพี่ออฟแล้วกันว่าหลังจากที่สมมติเท่าเทียมกันกฎหมายผ่านเรียบร้อยแล้วมีการสามารถใช้ได้เหมือนกับคู่สามีภรรยาที่เป็นผู้หญิงผู้ชายแล้ว
ครับ ครับ
คราวนี้ก็จะเป็นเพศที่หลากหลายแต่งงานกันการวางแผนครอบครัวเนี่ยมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไง
ในมุมของออฟนะครับออฟมองว่ามันไม่ได้ต่างกันมากหรอกไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเราก็ต้องวางแผนอยู่แล้วผู้หญิงกับผู้ชายบางคนที่ไม่มีลูกเขาก็ยังต้องวางแผนเหมือนกันผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานกันหรือว่าผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันถ้าเขาไปรับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงเขาก็ต้องมีการวางแผนเหมือนกันเพราะฉะนั้นในมุมมองของออฟออฟมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนยังไงยังไงก็ต้องวางแผน
ครับ เพราะฉะนั้นการวางแผนเนี่ยมันจะเหมือนกับที่เราเคยคุยไว้เทปก่อนๆไหมว่าแบบวางแผนตามสามเหลี่ยมด้านการเงิน
อ่าใช่ครับผม
หลังจากที่กฎหมายสมมติเท่าเทียมผ่านแล้วทางเพื่อนๆออฟเป็นยังไงกันบ้าง
หลายๆคู่ที่รู้จักนะครับผมก็เริ่มตระหนักถึงเรื่องพวกเนี้ยเรื่องวางแผนกันมากขึ้นกว่าเดิมปกติจากที่สมัยก่อนก็ไม่เป็นไรกระเป๋าใครกระเป๋ามันแต่ตอนเนี้ยพอกฎหมายมันเริ่มเอื้ออำนวยแล้วทุกอย่างก็เริ่มแบบเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็จะดีขึ้นกว่าเดิมครับ
เห็นตอนนั้นเนี่ยที่พี่ออฟไปทำประกัน
อืมครับผม
คู่ชายกับชาย
อือฮึ
เข้าใจว่าเมื่อก่อนทำยากมากเลยใช่ไหมการที่จะทำประกันแล้วก็ยกผลประโยชน์ให้กับผู้ชายด้วยกันหรือผู้หญิงด้วยกัน
สมัยก่อนนะครับเคยได้ยินว่ากรณีที่ผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้หญิงเวลาที่เขายกผลประโยชน์ให้กันนะครับทางบริษัทนะครับสมัยก่อนนะครับทางแผนกพิจารณาพูดให้ฟังว่ามันจะมีขอเอกสารดูหลายอย่างมาก book bank เปิดบัญชีด้วยกันไหมเปิดมานานหรือยังมีรูปถ่ายว่าเข้าพิธีแต่งงานด้วยกันหรือเปล่าเนี้ยมันจะแบบซับซ้อนนิดหน่อยแต่ว่าณปัจจุบันนะครับผมเดี๋ยวนี้บริษัทประกันก็ open มากไม่ว่าคุณจะแปลงเพศไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน เขาก็จะมีระบุให้เลยว่าผู้รับผลประโยชน์เนี่ยครับผมให้หญิงหญิงได้ชายชายได้เป็นเรื่องปกติแหละครับ
เป็นเรื่องปกติไปแล้วแปลงเพศก็ได้แต่ต้องแถลงใช่ไหม
ใช่ ทุกอย่างต้องแถลงความจริง
ต้องแถลงให้ชัด
ถูกต้อง
จะได้ไม่มีปัญหาตอนมาทำการเคลม
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วตอนนี้พอเขาสามารถที่จะวางแผนในเรื่องของการทำประกันให้กันได้แล้วเนี่ยวิธีการวางแผนทางการเงินเขาเนี่ยก็หลังจากที่เขาสามารถทำประกันง่ายแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมตอนนี้ทำประกันง่ายมีสิทธิเสรีภาพมีความสะดวกสบายเหมือนคู่รักปกติทั่วๆไปแล้วการวางแผนอย่างเรื่องของการเกษียณเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
การวางแผนของเรื่องการเกษียณว่าก็เหมือนคู่รักทั่วไปแหละครับผมมันไม่ได้ต่างกันมากต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนมันก็จะต้องกลับเข้ามาอยู่ในมุมของสามเหลี่ยมทางการเงินเหมือนเดิมทำยังไงเราถึงจะมีเงินฉุกเฉินไว้ใช้6เดือน3เดือนแล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนเรามีการวางแผนพวกนี้แล้วเราก็จะมาดูเรื่องของการทำประกันสุขภาพประกันสุข
การโอนความเสี่ยงไป
ใช่การลงความเสี่ยงครับผมแล้วก็ขึ้นไปก็จะเป็นการเอาเงินไป ลงทุนอะไรก็ว่ากันไปก็เหมือนคนปกติทั่วไป
ครับก็ในเรื่องของการวางแผนเกษียณก็จะมีอยู่ใช่ไหม
ใช่แน่นอนครับผมมีอยู่แล้วบางคู่อาจจะมองด้วยซ้ำว่าเอ้ยจริงๆเดี๋ยวนี้บ้านพักคนชราที่เป็น
เป็น wellness healthcare
เป็น wellness ดีๆจริงๆอ่ะครับผมโซนบางนาพวกเนี้ยครับผมแพงๆราคาเริ่มต้นที่30ล้านหลายๆคู่อ่ะเริ่มมองแล้วแหละว่าเราควรจะไปอยู่สถานที่แบบนี้ไหมไม่มีโรงพยาบาลในตัวคือแบบ
อ่า อืม
มันครบวงจรอ่ะแต่ตอนนี้สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเงินอย่างเดียวครับผม
เงินอย่างเดียว
อ่าใช่
เตรียมความพร้อมเตรียมสุขภาพเตรียมเงินที่ดี
คือถ้า อ่าใช่ถ้ามีเงินปุ๊บก็จบอ่ะก็จ่ายเงิน
ก็ จ่ายเงิน
คู่รัก
ไปด้วยกัน
ก็เข้าไปได้เลยใช
ก็วางแผน่คู่เลยทีนี้
อ่าถูกต้อง
หลังจากที่ทุกอย่างมันโดนเหมือนปลดล็อกเนาะจังหวะนี้ทุกคนก็เริ่มให้ความสำคัญให้ความสนใจ
ง่ายๆก็คือมันชัดเจนขึ้น
มันชัดเจนฉันและเธอมีใบสมรสร่วมกัน
ใช่แต่วันนี้สมมติเจนแต่งงานมีลูกแล้วพี่เจนมาเป็นกิ๊กกับออฟ
เฮ้ย แล้วไง
<laughs> ทีนี้แฟนพี่เจนจับได้
จับได้
สมัยก่อนอะแฟนพี่เจนแฟนฟ้องออฟไม่ได้
ไม่ได้สิเพราะเราเป็นผู้ชายเหมือนกัน
อ่าแต่ตอนเนี้ยหลังจาก120วันนะครับผมแฟนพี่เจนอะฟ้องออฟได้
โอ้เหรอ
เราเป็นชู้กันเห็นไหมมัน
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องหลบให้เก่งขึ้น
<laughs> อันนั้นไม่รู้อันนั้นไม่รู้
เช็คเบอร์สมชายแฟนมาดูว่าสมชายทำไมโทรบ่อย
อ่า
อ่าก็เริ่ม
อะไรประมาณนั้น
รู้สึกว่ามีกิ๊กเป็นผู้ชายหรือเปล่า
จริงๆมันก็ดีนะครับการมีสมรสเท่าเทียมเนี่ยอย่างกรณีเคสเมื่อกี้ที่เราคุยเห็นไหมครับผมผู้หญิงเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะแบบเอ้ยฟ้องสามีฉันได้ทำไมคุณไปทำแบบนี้แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เหมือนกัน LGBT เขาก็จะมองว่าเอ้าทำไมอ่ะแฟนฉันเป็นข้าราชการแต่ทำไมฉันเบิกอะไรไม่ได้
เออฉันดูแลเขาซะดีเลย
เออทั้งๆที่เราก็แต่งงานกันแล้วเออใช่เออ
ฉัน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่งงานอยู่ด้วยกัน แต่ฉันทำอะไรเบิกอะไรไม่ได้เลย
อ่าแต่ตอนเนี้ยแน่นอนครับผม
ทุกคนก็ตื่นเต้น
ใช่
ทุกคนก็เริ่มมีแผนแล้วก็มีคนมาปรึกษาทางพี่ออฟเยอะเหมือนกัน
ใช่เรื่องทำประกันนะครับผมยกผลประโยชน์ให้กันและกันอ่ะผู้หญิงผู้ชายพวกนี้จริงๆมันมีมาได้สักพักแล้วแหละก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเขาจะมีระบุไว้เลยครับผมช่องผู้รับผลประโยชน์นะครับผมว่าหุ้นส่วนชีวิตอ่าอันนี้แหละก็คือ LGBT สามารถระบุได้เลยว่าหุ้นส่วนชีวิตของฉันคือคนนี้ตอนนี้บริษัทประกันเขาไม่มาขอดูแล้วว่าโอ๊ยต้องเปิดบัญชีร่วมกันไหมจะต้องมีรูปแต่งงานด้วยกันจริงๆมีสินสอดทองมั่นตอนนี้ไม่มีแล้ว
ง่ายเลยทุกอย่างดีจะเป็นกิ๊กผู้ชายผู้ชายก็ใช้คำว่าอะไรนะแฟนเราจะระเวงเพิ่มขึ้นไหมว่าแบบเฮ้ยมีเบอร์ผู้ชายเพิ่มขึ้น
ถูกต้อง เอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ถ้าเกิดว่าเป็นหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ยหญิงไปแบบแอบไปมองหญิงอื่นด้วยอ่ะก็อาจจะโดนฟ้องได้
อ่าเท่าเทียมอันนี้ คือสมมุติเท่าเทียมจริงๆเนี่ย
อ่าอันนี้คือเท่าเทียมจริงๆครับ
แล้วพูดถึงการวางแผนมรดกประกันก็เป็นส่วนที่ช่วยเรื่องของนี้ได้เยอะเลย
เราต้องบอกว่ายังไงยังไงอะครับการซื้อประกันเนี่ยมันไม่ใช่การลงทุนการซื้อประกันคือการโอนย้ายความเสี่ยงวันนี้สมมติเราไปรับบุตรบุญธรรมมาเลี้ยงก็ไม่รู้แหละว่าขับรถออกจากบ้านทุกวันเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
เออ อ่า
แน่นอนถ้าวันนี้ออฟมีทุนประกันที่โอ้ยมองแล้วว่าเอ้ยพี่เจนกับลูกเราเนี่ยอยู่ได้ไปอีก10ปีอันนี้จำเป็นอยู่แล้วครับผม
อืม อ่า ก็จะเป็นการโอนความเสี่ยงไปเพื่อลูกเพื่อสามี
ใช่ประกันคือ การซื้อประกันคือการโอนความเสี่ยงครับไม่ใช่การลงทุน
ดีเพราะว่าในฝั่งของผมเนี่ยที่ มีลูกเนี่ยทำปกติอยู่แล้วลูกค้าที่เป็นสามีภรรยากันในเรื่องของการโอนความเสี่ยงเนี่ยเขาต้องทำอยู่แล้วผมก็เข้าใจว่าที่ออฟพูดมาตลอดว่ามันเหมือนกันแหละมันไม่ได้ต่างกันแต่พอดีว่าในจังหวะนี้มันน่าจะเป็นจังหวะที่เหมือนกับ fresh อยู่ทุกคนตื่นเต้นยังวางแผนไม่ถูกจริงๆก็เชิญชวนมาคุยกับออฟก่อนก็ได้นะว่าแบบจะวางแผนเรื่องของการโอนความเสี่ยงยังไงเป็นแบบชีวิตคู่เนาะ
ได้ครับผมยินดีครับผม
การวางแผนเรื่องประกันใช้ชีวิตแบบเป็นผู้ชายผู้ชายหรือผู้หญิงผู้หญิงการทำประกันแบบให้แม้แต่กระทั่งบุตรบุญธรรมออฟก็วางแผนให้เขาอยู่ใช่ป่ะ
ได้ครับผมยินดีครับผมไม่ว่าจะเป็นเพศไหนยินดีให้คำปรึกษาครับผมเพศทางเลือกลูกค้าออฟก็มีพอสมควร
คุณมีทำให้กับโอเคที่คุณบอกตะกี้คือตัว T ใช่ไหม transgender ใช่ป่ะ transgender
Transgender อ่าครับ
ก็คือทำประกันกรณีที่เขามีการผ่าตัด
อ่าครับผม
ก็ยังสามารถทำประกันสุขภาพให้เขาได้ด้วย
แน่นอนครับผมทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำว่ากรณีที่เราทำประกันสุขภาพอยากจะให้แถลงความจริงทั้งหมดเราไปทำผ่าตัดเสริมทรวงอกมาเราแปลงเพศมาที่ไหนทุกอย่างแถลงให้หมดครับผมเหมือนคนปกติเลยเดี๋ยวนี้บริษัทประกันเขาโอเพนครับ
อย่างในส่วนของการวางแผนเรื่องการลงทุนแบบประมาณว่าไปซื้อกองทุน
อือฮึ
อาจจะซื้อกองทุนในเชิงระยะยาว
อือฮึ
อย่างผมและภรรยาที่บ้านเนี่ยก็มีการวางแผนว่านี่คือกองทุนคล้ายๆกองทุนบ้านตัวเองก็ไปซื้อกองทุนแล้วก็ทำ DCA
อือฮึ
หยอดไปเรื่อยๆผมก็เข้าใจว่าทางออฟก็ทำแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
โอ้ต้องบอกว่าจริงๆลูกค้าคู่ LGBT ของออฟนะครับผมก็เขาก็ซื้อเหมือนกันปกติก็ยังมีการมาคุยกันอยู่เลยว่าเอ้ย
ไปขึ้นลง
อ่าใช่ครับผมมี Provident Fund เท่าไหร่ ครับผมต้องวางแผนยังไง RLF เท่าไหร่เอาไว้ใช้ยามเกษียณไว้ใช้หักภาษีได้เหมือนกันปกติครับผม
ซื้อคู่กัน เข้าใจว่าของออฟนี่หักภาษีกันเยอะด้วย
ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ประกันสุขภาพนะครับที่ลูกค้าในสำนักงานเราเป็นเรื่องของประกันบำนาญวางแผนไว้ใช้สำหรับลดหย่อนภาษีด้วยไว้ใช้สำหรับยามแก่ด้วยพวกนี้ก็มีเหมือนกันครับประกันสะสมทรัพย์ก็ได้เหมือนกัน
ก็อย่างที่บอกเนาะหยอดเงินไว้แล้วก็ใช้ยามเกษียณก็มีเหมือนกันยังไงก็ต้องใช้ชีวิตคู่กันไปสรุปคร่าวๆในเรื่องของสมรสเท่าเทียมอย่างที่ทางย่อมบอกมาว่าในส่วนของตัวประกันทำร่วมกันโอนความเสี่ยงเหมือนกันในเรื่องของการลงทุนมีการทำร่วมกันแล้วก็ในเรื่องของเชิงกฎหมายคราวนี้แหละมันเหมือนกับการที่คุณเป็นสามีภรรยาผู้หญิงผู้ชายกัน
ใช่ ถูกต้องตามกฎหมาย
จับชู้ได้แค่ผู้หญิงและผู้ชายได้หมดแล้วก็ในเรื่องของตัวมรดกในเรื่องของการรับบุตรบุญธรรมมันก็สามารถทำได้ซึ่งมันก็เท่าเทียมกันจริงๆก็นับว่าเยี่ยมมากเลยครับ
อ่า ใช่ครับผมเพศเดียวกันเราต้องดูแลกันแต่ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเราก็ยินดีที่จะดูแลครับ
วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนเนาะกับการวางแผนทางด้านการเงินของทุกเพศอย่าลืมนะครับสงสัยเรื่องประกันนะครับหรือสนใจเรื่องการลงทุน ติดตามพวกเราได้ทั้ง2ช่องทางนะครับทั้ง YouTube และ Facebook นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ